ยินดีฮะให้ตรวจสอบนะครับไม่ใช่เรื่องเรื่องหนังขอภาพยเรื่องเรื่องเรื่องหนังเรื่องหนังอ๋อแล้วก็จะมาตรวจสอบน้ำซุปผมว่าใช้อะไรทำไม่ต้องเรื่องหนมูครับหมูครับเรื่องหนังครับเรื่องหนังน่ารักมากมากมากชื่อของหวานช้ำเลยนะหวานช้ำครับหน่องไม่มีช่องหรอกดูดีโอ้โหยืนน้อยใจทั้งนาน ตัดแว่นด้วยนี่นี่อันนี้คือแค่ออเดิร์ฟสีสั่งที่จะมาอยู่ในภาพยนตร์ใช่ไหมฮะโอ้ยในเรื่องโดนเยอะกว่านี้เขาบอกเขาไม่ไม่ต้อบอกเขาทีไม่ต้องบอกฮะ่ไม่ต้องบอกเขาสิไม่บอกแต่เขาถามแล้วไงเรื่องแรกอย่างเรื่องแรกเรื่องแรกเรื่องแรกของเขากลับกอับเรื่องแรกนะครับขอบคุณมากๆขอบคุณผู้ให้โอกาสด้วยนะครับแล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีด้วยครับนะฮะหลายๆคนด้วยครับน้องเขาอยากจะากทำหนังแล้วก็เลยถามว่าเฮ้ยน้องมันมีบทอยู่เรื่องนี้ชอบไหมน้องชอบไหมว่าะน้องชอบไหม น้องก็บอกว่าเอ๊ะน้องว่าเอ๊พี่มัมเอ้ยผมผมเอาผมผมผมทำผมทำผมทำก็เขาก็เลยเอาบทไปลองอ่านดูเขาบอกว่าพี่มัมตกลงครับเขาก็ก็เลยไปถามโปรดิวเซอร์โปรดิวเซอร์ว่าเอ๊ะให้คุณหน้องกำกับดีไหมครับเออนี่โปรดิวเซอร์ครับลูกชายใช่ครับโปรดิวเซอร์เอาไหมเออเอาเอาก็เอากันเลยแค่นั้นเองง่ายมากเราทำง่ายง่ายอยู่แล้วเนาะง่ายๆสบายสบายเรื่องผู้หญิงเราเรื่องง่ายกว่านี้อีกเออต้องพูดทำไมเนี่ยเออเรื่องหนัง จริงจแล้วเนี่ยผมเคยมาบวมสวงแดงพระขนงที่นี่ครั้งหนึ่งครับก็เลยมีความคิดว่าจะทํำยังไงให้เป็นหนังแม่นาคแม่ยานาคหนึนหน่งเ,เป็นวัยรุ่นที่เขาตามมาลักเขาตามเขาตามมาลักกันเนี่ยเขาตามมาลักกันเนี่ยมันจะสนุกไหมก็เลยให้คนมาลองขึ้นโครงให้ดูพอมานั่งขึ้นขึ้นโครงเสร็จปั๊บก็เออ มันน่าจะสนุกนะถ้าเรามาเจอกันอีกในอีกที่หนึ่งที่ไม่ใช่ที่ที่ที่พักขนงอ่ะอ่าเออไปไหนฮะไปเจอที่เชียงรายอะไรเงี้ยอะไรนะไปเจอที่เชียงรายปาก่อยดีพักลไอ้ภูมิกลับอ่ะเนี้ยปากเขาดีเออเออุตส่าห์เให้เล่นทั้งเรื่องเลเนี่ยผมต้องเขาบอกกันนะครับผมเป็นรักเป็นเป็นเอ็กต้านะเอ้ยนั่นแสดงสมทบบอกไว้ก่อนเรื่องนี้ผมเป็นเอ็กต้านะเอ็กต้านะแสดงสมทบคือมาเดินผ่านเดินอะไรเนี่ย โอเคครับเท่านี้แหละแล้วเป็นดังรักฮะโรแมนติกคอมเมดี้คอมเมดี้ก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของหม่างเท่งหนงไม่ได้เจอกันนานแล้ะแล้วพักรักนะครับจะเป็นใครนี่ไงเพ่ไอ่มาตอนเช้าแฟนขับเต็มเลยตรงข้างหน้าเนี่ยดูลุ้นเต็มดอกไม้แล้วเต็มคนไม่ใช่ฉันขับคุณแล้วแหละแฟนขับหว่างก็ถือทูบถือเทียนรอออกมาได้เลเจอกันครั้งแรกลูกคิดอะไรครับผมครับสวัสดีครับคิดว่าครับดีใจมากๆครับ ระบบเป็นระบบเป็นพี่มากครับ<า>ครับผมพี่มาสองพันยี่สิบสี่เป็นคิดเป็นคิดเลยเออเคขาเียเป็นคิดเลยเออเป็นตัวเองเลยเป็นสุ๊ตาคือคือคิดเลยคือ <c ười> ตอนแรกอะใน,นเรื่องชื่อมอสอแต่พี่มาบอกว่าอ๋อคือ มันดูคล้ายกับชีวิตจริงของคริดตีก็เลยเปลี่ยนเป็นชื่อคริสเลยฮะไม่ใช่ชื่อคิดเลยใช่ครับผมก็ใช้ชื่อนั้นไปเลยใช่ครับพอเห็นบทตุ๊บต่างๆก็คือยังไงอเอาเลยโอ้โหเอาเลยยังไม่ได้อ่านบทฮะเอาเลยอ่านหมดเลยง่าครับเอาก่อนดีไหมเอาก่อนแล้วค่อยเขียนทีหลังใช่ปกติดูพวกพี่มาอยู่แล้วใช่ละวพัดละวพัดไม่น่าแบบไม่น่าหลาอะไรเงี้ย ก็เป็นย่านาค2024เลยค่สิบสี่เพื่อนัยกถามถามเอาไหมเอาไหมหนูบอกเอาเอาเอาค่ะเอาปอดกี้ที่หลังเขียนที่หลังยังยังแข็งเอาก่อดกี้ที่หลังโอ้ไม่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 เขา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 แต่งงานแล้วแต่งงานแล้วแต่งงานถ้าเอาได้ก็หาที่ไหนก็ได้เจ้าบนย่านาคมันต้องตี ตีรูปแบบใหม่ยังไงไหมสำหรับภาพแบบของเราก็จะให้มันเป็นในยุค2024เนี่ยแหละค่ะแต่ว่าจริงๆก็ยังคงความแบบออริจินอลของแม่นาคอยู่ด้วยระวังตาดรวย o r ออริจิเอลแต่เราก็มากับเหมาะเหมาะกับแบบบทแนวๆนี้เนาะเกี่ยวเรื่องของความเชื่อเนาะใช่หนีไม่พ้นอะไรที่เป็นความเชื่อความเชื่อหน่อยอย่างค่ะ บอกค่ะบอกบ่นไปด้วยนะคะพี่หม่ำค่ะบ่นไปแล้วใช่ไหมบ่นไปแล้วขอขอขอไปแล้วขอยยาไปแล้วใช่ขอไปแล้วค่ะตึโปุดยว่ะ ทำไมถึงมับนใจให้กำกับเดียวอะไรขนาดนี้นปรึกษากันยังไงเนี่ยพ่อลูกเนี่ยนงไม่เคยเห็นนะหนงกำกับอะไรผมไม,ไม่เคยไม่เคยไม่เคยเห็นนหนงกำกับเลยอยากเห็นในมุมมองกนนงบ้างว่าหนงจะเล่าเรื่องได้ยังไงครับเพราะว่าเรื่องตลกเนี่ยผมผมเชื่อจานงอยู่แล้วครับนะฮอโดยากเห็นในเวพุ่มกับบ้างอ๋อขอบคุณมากเลยผมจะถาในเวป่ะในเวคือในเวที่เป็นทหารป่ะอ๋อนั่นในเวในทิศทางในทิศทางพี่นง คือถ้าเขาโยนอะไรมาให้เนี่ยผมว่าเขาคงไม่โยนอะไรที่มันไม่ดีมาให้เราหรอกไม่หมไมหมาหรอกอ่าคือนคนนี้นะผมจะบอกก่อนในมุมที่ไม่ตลกก่อนพี่หม่ำเนี่ยเวลาจะให้อะไรใครเนี่ยเขาต้องมั่นใจแล้วว่าเฮ้ยกูมั่นใจมึงแล้วกูถึงโยนให้มึงของดีให้พวกคนอื่นกินของไม่ดีเขาจะค่อยเก็บเก็บ่กืกกอ ที่คุยกันในถ่ายตอนนั้นถ่ายละครอยู่เรื่องแตละละครเรื่องอของของช่องเรานี่แหละเพลงรำทำขื่นแก้วเพลงรำทำขื่นแก้วเวขาบอกเขาอยากจะทําหนังเฮ้ยจริงเปล่าน้อง<ช>มีเรื่องอะไรยังยังไม่มีก็แหล่งอย่างที่ผมบอกกันเลยว่าเอ้าเราลองลนึนไปอ่านดูทีงชอบเปล่าเขาบอกเขาชอบโอเคเอ้าเอาเลยจัดก,การเลยหนังรักๆด้วยใช่มใช่เราคนมีความรักอยู่แล้วด้วยรักครั้งใหม่เลยเปิดตัวไม่เลยอะไรเนี่ยนี่ไงรักครั้งใหม่นี่คู่นี้ไงในหนังในหนัง เป็นภาพยนตร์เรื่องแรกนะครับโอ้ยพูดเยอะนี่นี่คือในเรื่องนะครับในเรื่องนี้มีครับแบบนี้เลยนงให้ให้กูเก่งด้วยให้กูเก่งด้วยให้กูเก่งด้วยนั่นเอนั่เอคนทรันมีมองยังไงวันนี้ฝนตกแรงมากแต่น้ำหน้าบานไม่ท่วมก็เลยมาบวกสวงได้น้ำหน้าบานไม่ท่วมไปท่วมที่ไหนจ้าท่วมในห้อง เัะไรยงไงจริงๆก็เหมือนกันรับบทก็เป็นผู้จัดการของคริสใช่ในเรื่องเลยอะไรเงี้ยก็พี่หมังก็บอกว่าเล่นเป็นตัวเองซึ่งยากมากเพราะมันไม่ใช่คนเบี่ยงบวีนหรือว่าอะไรอย่างนี้อยู่แล้วถ้าเรามาทําอะไรอย่างเงี้ยคือมันแบบมันฝืนมากใช่ต้องมีปัญหาอะไรกับผู้สื่อข่าวมามในในเรื่อง นักข่าวเหรอครับไม่เคยไม่เคยครับที่บอกเบียบ์ินนักข่าวเราคิดว่าทำไม่ได้ก็อาจจะต้องลองดูวันนี้ค่ะน้ำปลาขาดีไหมอ๋อพี่ใหม่ค่ะใครใหมพี่ลมพรแล้วทุนนี้แข็งไข่บุ้ยค่ะไข่บุ้ยค่ะอันนั้นเป็นพาของพี่ใหม่พี่ลมพรนะ่ยค่ะความคาดหวังทุกคนต้องจับตามองครับคาดหวังแน่ครับ แต่ผมก็ก็ก,ก็ก็ไม่ได้ตื่นเต้นอะไรนะพะถ้าผู้ใหญ่ให้โอกาสแล้วแล้วคนที่ให้โอกาสผมก็ไม่ใช่ใครก็คนที่อยู่ข้างผมเสมอนะก็คือพี่หม่อมจกมกหันไปขวาเจอหม่อมหันซ้ายเจอเท่งมัน,ม,นมันก็โอเคเแล้วในเรื่องในเรื่องเจอในเรื่องอคือเป็นที่ปรึกษาที่ที่ดีว่างั้นเถอ,อะนะ หลายคนจับตาเมาเว่าเป็นการรวมตัวของเหล่าปรมาจารย์ด้านตลกทั้งสามคนอีกครั้งหนึ่งที่เราไม่ได้เจอกันมานานมากนานล่นส่วนส่วนใหญ่จะเล่นส่วนใหญ่จะเล่นคนละทิศคนละทาง่ไม่ค่อยได้เจอกันแต่เรื่องนี้เรื่องนี้เล่นสามคนเป็นเต็มเลยเล่นดูกันมายากไหมคะยากครับเพราะเท่งเขางานเขาเยอะไอ้หนุ่มเขาก็งานเยอะแล้วคิดคิดกับเจริญเขาก็งานเยอะอยู่แล้วไงเท่งเขาต้องปอกไข่ร้านหนุ่มจีนด้วยไงใช่ครับที่เขาเรียกกันไอ้ตลกปอกไข่เรื่องจริงเหรอนั่งปอกไข่ให้เมียอยู่ แต่ผมผมผมอยากให้ไปดูนะก่อนที่จะดูหนังเรื่องนี้ไปดูหนังเรื่องที่ผมเล่น2เรื่องเออหลายๆเรื่องของพี่มัมและของพี่เท่งด้วยผมอยากให้ไปดูก่อนออที่ผ่านมานองนองเป็นไงอ่าเล่นหนังทุกเรื่องเด่นหมดเลยใช่เอ้อย่าอย่าใช้คำว่าเอาคืนครับเนี่ยเมื่อวานในสติเกอยาดากับคลิปนะผมเห็นชุดเขาใส่นะผมขนลุกเลยเอ้ย มันใช่มันมันสมกันดีมากเลย mm ซึ่งคนหนึ่งก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลย<ม>ในเรื่องอคนนี้เขาไม่รู้เรื่องในเรื่องในหนังนะเขาไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะเขารู้แต่เขาเป็นเขาเป็นตัวเขาในในในนั้นไงนี่ก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกันตอนตอนที่ทิดติ้งผมรู้สึกข,ขนลุกมากเลยเห็นเมื่อเช้าก่อนสมาธที่ก็ไปเดินทางไปวัดระฆังมาด้วยใช่หใช่ครับไปวัดระฆังไปครับไปครับหนู ใช่คัเมื่อเช้าเดินทางมาวัดตะคำมาด้วยขอพรในเรื่องมีการกล่าวถึงหลวงพ่อโตด้วยค่ะก็เลยไปกราบขอพรเอาเลิกเอาใยซะหน่อยก็ได้รับน้ำมนต์กลับมาแบบชุ่มชาใช่เป็นน้ำมนต์ปนสเพียมสอุดหด้วยใช่ครับผมว่าฝนตกหนักมากแต่เหมือนเราอยู่ในบรรยากาศร้อนมาหลายวันแล้วไงครับ มันมโตคงแบบกลัวเราร้อนวันนี้ก็เลยฝนตกให้หน่อยรันนี้ตกทั้งวันเลยเนี่ยเขาเตยเตยสี่เลยใช่ใช่ครับเปตสี่เลยอย่างจริงๆแล้วก็คือเราก็แบบมีเส้นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของแม่นางอยาเห็นเวอร์ชั่นนี้สปอยให้หน่อยว่ามันจะแบบว้าวซ่ากันยังไงบ้างคิวคิวยังไงบ้างจะเป็นแบบพี่มาแม่นางแบบโมเดิร์นฮะคือถ้าเปรียบเปรียบเทียบว่าเมื่อก่อนถ้าบ้านเป็นแบบสามเหลี่ยมอันนี้บ้านเป็นกล่องเลยมีสมมว่งพูลมีอะไรอย่างเงี้ยเลยยุคใหม่เลยอะไรเงี้ยครับผมอันนี้เปรียบเปยนะเปร เดี๋ยวคนไปรอดูสาวไหว้น้ำไม่ได้นะคะตัวคริสกับยาลาเองอะมีความกดดันหายกับกดบาทเพราะว่ามีการสร้างมีการทำมาหลายเวอร์ชั่นมากทาขั้วประโยชน์แล้วก็ละเอก็จริงตอนแรกผมแอปกดดันเหมือนกันครับแต่ว่าผมเชื่อใจในทีมงานทุกคนมากๆแล้วก็มีพี่พพี่หม่ำพี่เท่งพี่หลงช่วยอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับคือเชื่อมากมากว่าจะเป็นอีกหนึ่งเวอร์ชั่นที่ทุกคนจะรักมากๆครับ จะมีความแบบเป็นเฉพาะตัวของพวกพี่ๆเขาด้วยอะไรเงี้ยครับและพี่หนุ่มกำกับด้วยผมว่าทุกอย่างจะเป็นเอกลักษณ์ในแบบของเราครับผมอาทิตย์หน้าครับอาทิตย์หน้าเริ่ม้รมครับ ฝากกันหน่อยเนาะฝากกับภาพยนตร์เร mm hmm. ื่องนี้กันหน่อยจะได้ชมแน่นอนนะปีนี้จะรับฝากเลยพายเอกเลยฝากด้วยนะคะกับภาพยนตร์น่าคักรักมากมากนะคะจะมากยังไงอยากให้เข้าไปดูกันในโรงภาพยนตร์จริงๆแล้วก็ไม่อยากให้คาดหวังกันด้วยนะคะว่าแบบเขาจะต้องเหมือนแบบตอนก่อนมาหน้านี้ไหมเรื่องนี้คือแบบใหม่ไม่เหมือนเลยค่ะยัาไงฝากวด็กกันใช่ครับผมฝากด้วยคบรับรองออ l n e ฮะฝากด้วยคบผมอ่าอย่าลืมนะครับเร็วๆวนี้นะฮะ ได้เจอกันแน่นอนนะครับกับภาพยนตร์เรื่องนี้ฮะน่ารักมากมากมากเจอกันแน่นอนนะครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกคนนะครับเอาอินเนอร์นี้ครับแต่ก่อนแต่ก่อนไปฮะมาฝากกันดีก็ต้องขอสามตัวพี่หวังเลยเจ็ดเจ็ดร้อยล้านเจ็ดร้อยล้านหมายถึงรายได้สองใช่ไหมเจ็ดร้อยสอง 7จ็ดร้อยเล้าน723ล้านครับผมแม่พอดีเลย23พอดีเลยครับเจ้ยยี่สองสามเออเจอยี่สามล้านครับอันนี้จะอันนี้เฉพาะอาทิตย์แรกนะครับอาทิตย์แรกอาทิตย์แรกเลยอาทิตย์แรกอาทิตย์แรกหวังผลหวังผลอ่าอ่า ปาปาเดี๋ยวไปดูเกาหลีกับเดยไปดูเกาหลีกับไทยปดูตรงนี้ก่อนเจ็ดนี่สองสาเจองแล้วก็สามรวย